พ่อค้าขายหรือเอามาแจกครับผม
เอา คุณไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
ครับผม
เอาถ้างั้นกินฟรีเลยร้านนี้ฟรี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 เลยฟรีเลยโอ้
โอเคครับโอ้แน่นอนครับผม นี่คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
เอาผมก็มาขายข้าวหลามไงครับ
อ้าว
ขายข้าวหลามไง
ครับ มีสีอะไรบ้างครับ
ก็ สีดำครับมีสีดำ
สีดำครับ
เนี่ย
โอ้
แล้วคุณจะได้สีอะไร
มีทั้งสีดำกับขาวแล้วครับ โอ้โห พ่อค้าดุมากเลยครับผม สายโหดพ่อค้าสายโหดครับผม
สายโหดสายโหด
สายโหดสายโหด
นี่สีสวยๆเนี่ย
โอ้
คุณอยากกินก็มาสั่งซื้อเลยเนี่ยมีขายทุกวันเลย
ครับผม ขายทุกวันเลยนะครับผม
ครับ เจออะไรก็เมื่อนั้นอ่ะ
โอเคครับพี่ ดุจังเลยพ่อค้าครับผม
นี่สี นี่สีอะไรคุณจะเอาสีอะไร
เอาสีดำสีดำ
มีสองสี สีดำนี่ไงมีแล้วสีดำมีแล้ว
ครับผม ครับผม
อย่าอายทำกินนะอย่ามีเงินน้อย
อย่าคอยวาสนา
ขอเงินเบียร์ใช้สบายใจ
ครับผม <laughs> แน่นอนแน่นอนครับ
สบายใจขอเงินเบียร์
ครับผม
ดู
ดู
สี
ครับผม พ่อค้ามืออาชีพ ครับผม ทุบแบบไม่สนใจรถ
ไม่สนใจรถนะครับพ่อไม่ใช่รถผม
นั่นน่ะเห็นไหม ของแท้
สีขาวนะนี่สีขาวนะเนี่ย
สีขาวมีขาวด้วย
สีขาวเนี่ย
แน่นอนครับผม
ขาวจั่วเนี่ย
ครับผม
หรือเจ้าสีดำ
ครับมีสองสี
มีสองสี
โอเคครับ
เยี่ยม ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผม